อยากให้ไปกินสีรุ้งเหรอ จัดไป ว้าว กินไม่แบ่งแล้วนะ
กินไม่แบ่งแล้วนะ
ด้านในมีไส้สตรอเบอรี่ อือหืออร่อยมาก มัชเมลโล่ทรงไอติม เฮ้ยทำไมมันเหี่ยวอย่างนี้ เฮ้ย นี่มันดาบ เฮ้ย ไปกันใหญ่ละ เจลลี่มัชเมลโล่ สีพาสเทลสวยจังเลย ด้านในมีไส้สตรอเบอรี่ จูป้าจูทูมินิไอ้ยา อันนี้พี่ชอบมาก เปรี้ยวอมหวาน นี่เปรี้ยวมาแล้ว อือหือ ต่อไป เอ็ม แอนด์ เอ็ม เออ ทำไมเม็ดมันใหญ่จัง อ๋อ อันนี้มีถั่วด้านใน ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ชอบจริงๆ ยาฮู